และตอนนี้เราก็อยู่กันที่บูธของแบรนด์ Kospet ครับ นี่คือนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ที่บอกเลยว่าจัดเต็มทุกราคา มีตั้งแต่พันนิดนิดๆบาทไปจนถึงรุ่นใหม่ล่าสุดครับ รุ่นนี้มีชื่อว่า Kospet Tank T สี่ และ Kospet Tank M สี่ แยกออกมาง่ายๆว่ารุ่นหนึ่งจะเป็นหน้าปัดแบบสี่เหลี่ยม และอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นหน้าปัดแบบวงกลมนะครับ คุณสามารถซื้อรุ่นใหม่ หนึ่ง เรือน และรับฟรีไปเลยครับ อีก หนึ่ง เรือน แต่ว่าเป็นรุ่นที่รองลงมาครับ มีชื่อว่า Kospet Off ของแถมที่ได้รับนั้นมีมูลค่า สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับ หากใครมาเดินเล่นอยู่นะครับ มี สอง ของรางวัลให้คุณได้เลือก คุณมาแข่งดึงข้อกับบริเวณโซนที่เขาจัดเอาไว้ได้เลยครับ หากใครทำได้มากกว่า ห้า ครั้ง คุณรับไปเลยครับ เป็นหมวกของแบรนด์ Kospet หรือถ้าเกิดว่าใครทำได้มากที่สุดในการแข่งขันรอบนั้นๆ คุณก็รับไปเลยครับสมาร์ทวอชจากแบรนด์ Kospet รุ่น Kospet Off ย้อนกลับมาที่ Kospet Tank T สี่ และ M สี่ ที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาคือเป็นสมาร์ทวอชรุ่นที่แกร่งที่สุดตั้งแต่มีมา โดยผ่านการทดสอบมาตรฐานทางการทหารกว่า ยี่สิบ รูปแบบ กันน้ำกันฝุ่นในระดับ สิบ เอ ที เอ็ม และได้รับมาตรฐาน ไอ พี หกสิบเก้า เค สามารถดาวน์โหลดแผนที่แบบออฟไลน์ได้มากถึง สามสิบสอง กิก มีระบบที่สามารถวัดอุณหภูมิแบบเรียลไทม์ให้ด้วย สามารถที่จะติดต่อสื่อสารแบบไร้สายไม่อ้างอิงเบอร์โทรศัพท์ไม่ใช้อินเทอร์เน็ต เป็นการใช้วอกกี้ทอกกี้ด้วยรูปแบบสัญญาณคลื่นสั้น ระยะห่างประมาณสัก หกสิบ เมตร ถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้ออกทริปเดินป่าอะไรก็ว่ากันไป ซึ่งราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หากใครอยากมาดูสินค้าจากแบรนด์ Kospet ในรุ่นอื่นๆ มาพบกันได้เลยครับที่ Thailand Mobile Expo จัดขึ้นที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ตั้งแต่คุณเห็นคลิปนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วมาเจอกันที่บูธนี้ได้เลยครับ